Toyota Hilux Revo 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังจะสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถกระบะในประเทศไทยอีกครั้ง ด้วยชื่อเสียงที่ยาวนานและความนิยมที่ครองใจผู้ใช้มาโดยตลอด รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำกว่าที่เคย ทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่โดย Hilux Revo ถือเป็นรถกระบะที่ได้รับความไว้วางใจมาโดยตลอดทั้งในด้านความทนทาน ความคุ้มค่าและการใช้งานได้จริงในทุกสภาพถนน และปี 2026 นี้ก็มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ยกระดับให้เหนือกว่าคู่แข่งในตลาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Hilux Revo 2026 ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่ดูใหญ่และดุดันมากกว่าเดิม ไฟหน้า LED แบบ Full LED ที่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เสริมความทันสมัยกันชนหน้าถูกปรับให้ดูสปอร์ตและแข็งแรงมากขึ้น เส้นด้านข้างตัวถังออกแบบให้ดูพลิ้วไหวและลดแรงต้านอากาศ ทำให้รถดูปราดเปรียวทันสมัยไม่ต่างจากรถ SUV ระดับพรีเมียม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่มีดีไซน์พาดยาวเสริมความโฉบเฉี่ยวทันสมัยฝากระบะท้ายออกแบบให้แข็งแรงและใช้งานง่าย ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูหรูหราและช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo 2026 ให้บรรยากาศที่แตกต่างจากรถกระบะทั่วไป ด้วยการยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายเหมือนรถ SUV เบาะนั่งออกแบบใหม่หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีและมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง คอนโซลกลางถูกดีไซน์ใหม่ให้หรูหราและล้ำสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงผลข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพงรอบคันที่ให้เสียงคมชัด นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Toyota Hilux Revo 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยและฟังก์ชันอัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ Hilux Revo รุ่นใหม่นี้เป็นกระบะที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือมากขึ้น สมรรถนะการขับขี่ของ Hilux Revo 2026 ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ใช้ในเมืองและผู้ที่ต้องการสมรรถนะลุยทางไกล เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนอเรชันใหม่ที่ให้พละกำลังมากขึ้น แต่ยังคงความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ ระบบเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือทางขรุขระระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ พร้อมทั้งรองรับการบรรทุกหนักได้ดี นอกจากสมรรถนะแล้ว Hilux Revo 2026 ยังเน้นเรื่องความอเนกประสงค์ตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรงและมีพื้นที่บรรทุกกว้างขวาง สามารถรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารยังได้รับประสบการณ์การเดินทางที่สะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคาเปิดตัวในประเทศไทย Toyota Hilux Revo 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่พัฒนาระบบความปลอดภัยขั้นสูง และห้องโดยสารที่ยกระดับความหรูหรา Toyota Hilux Revo 2026 จึงเป็นรถกระบะที่พร้อมตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหาความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยในคันเดียว และยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะกระบะคู่ใจของคนไทยได้อย่างแท้จริง รุ่นใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉม แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะในประเทศไทยอีกขั้นหนึ่ง